แล้วตอนนี้นะครับผมทาง Roblox มีกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้นะครับในตอนนี้ Map The Hatch นะครับผมกิจกรรมอะไรเนี่ย มีไข่ตรงนี้ทุกคนผมขอมาตรงนี้ก่อน ดูซิ เหมือนเขาจะบอกว่าให้เราเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้เนาะเหมือนกับว่าถ้ายอดเข้าร่วมมันถึงแล้วเราจะได้รับรางวัลอะไรอย่างนี้ป่ะ เดี๋ยวลองกดซิได้ไหม อะไรเนี่ย แล้วประตูตรงนี้คืออะไรทุกคนเดี๋ยวดูก่อน เราเข้าได้ไหม ปึ๊บ พอเราเข้ามาแล้วเรามาอยู่ในโซนนี้นะครับผมเหมือนเขาจะให้เราทำอะไรสักอย่างเนาะ ดูท่าแล้วเหมือนรางวัลนี้อาจจะต้องมีเงื่อนไขในการรับรางวัลหรือเปล่า เราคงจะต้องเข้าไปเล่น เราคงต้องเข้าไปเล่นอันนี้หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เราก็ต้องมาดูนะว่ายอดมันจะถึงหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้นะครับทุกคน ตอนที่ผมสังเกตนะ จากที่ผมสังเกตนะครับ ก็คือเมื่อกี้ ตอนแรกมันเป็นธาตุลมนะครับ ตอนนี้กลายเป็นธาตุน้ำไปแล้วเนาะ แล้วยอดตอนนี้ก็เป็น6ล้านแล้วใช่ไหมทุกคน หน่วย10หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 6,484,881ครับทุกคน คิดว่ามันน่าจะไปหยุดตอน10ล้านหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ จากที่ผมสังเกตผมคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนธาตุทุกๆชั่วโมงอะเนาะ พอผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง มันก็จะเปลี่ยนธาตุเป็นธาตุอื่นนะครับ ตอนนี้มันเป็นธาตุน้ำอยู่ นี่ก็คือเดี๋ยวเราจะเข้าไปในประตูนี้ครับผม แล้วมันก็จะพาเราวาร์ปไปที่ธาตุน้ำอะเนาะ ไปกันเลย พอเราวาร์ปมาที่ธาตุน้ำแล้วมันก็จะมีไข่ drop อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับทุกคน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ธาตุน้ำของผมมีทั้งหมด2ฟองเนาะ ก็คือมีฟองสีเขียวกับฟองสีฟ้า1ฟองนะครับ คนละ1ฟองเนาะ ตอนนี้พอเราเข้ามาเราจะมีไข่เก็บนะครับผม อ้าวไม่ใช่อันนี้ ไหนอะ เฮ้ยนี่ไงทุกคนผมเจอไข่แล้วนี่ไง อันนี้ป่ะ โอ้นี่ไงสีเขียวทุกคนดูสิได้เปล่า กดไปที่ภารกิจนะผมเอานี่เอาซ้ำเท่ากับว่าเราไม่ต้องไปเล่น map ตรงนี้แล้วคนนี้เราไม่ต้องไปเล่น map ตรงนี้ละ เราก็ตามหานี่แหละว่ายน้ำไปทั่วๆนะคนเนี่ย ไอ้นี่เราก็ไม่ต้องไปเล่นละ แล้วก็ไปหาทุกคน ส่วนถ้าใครขาดของภารกิจไหนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรูปไฟฟ้ารูปไอ้นี่รูปน้ำแข็งรูปลม หรือว่ารูปหัวใจหรือรูปอะไรก็ตามครับ ทุกคนต้องรอเวลาผมมันจะรีทุกๆชั่วโมงนะแต่ที่ผมสังเกตนะครับผม ตอนนี้มันเป็นธาตุน้ำอยู่ถ้าผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง ถ้าผ่านไปชั่วโมงหนึ่งนะมันก็จะกลายเป็นธาตุไฟฟ้าผ่านไปอีกชั่วโมงหนึ่งก็กลายเป็นธาตุเวลาผ่านไปอีกชั่วโมงหนึ่งก็กลายเป็นน้ำแข็งอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปไล่เก็บก่อน ตรงไหนมั่งเนี่ย ไม่ได้ไงทุกคนมีคนเก็บพอเราก็เห็นนะครับ แสดงว่ามันแบบเก็บซ้ำกันไม่ได้ปะ เดี๋ยวดูสิ ยังไงทุกคนเป็นคนเก็บอีกแล้ว หรือว่าเราต้องแย่งกันเก็บทุกคน ไม่ใช่ว่าของใครของมันใช่ไหม มันต้องแย่งกันอะใช่ปะ ตรงนี้ไปได้ไหม ใช่ทุกคน เขาต้องมาแย่งกันนะครับ พอมีคนเก็บอันนั้นไปแล้วเราก็จะเก็บไม่ได้นะ คือมันเวลา คือมันเกิดเรื่อยๆทุกคน แต่ว่าจะมีคนมาแย่งกันนะครับ คือเราก็ต้องใช้ความไวในระดับหนึ่งเนาะ กว่าที่จะโดนคนแถวนี้แย่ง เรียบร้อย ฮ่าฮ่า โดนผมแย่ง โทษที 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 นี่ผมได้มาแล้ว ไม่ซ้ำด้วยนะครับ เฮ้ย เหมือนมันจะเกิดจุดเดิมไหมนะ ใช่ไหม เหมือนมันจะ drop จุดเดิมไหมเฮ้ย ไม่ใช่ ไหน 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 มีไหม มีไหม เหมือนมันจะน่าจะเกิดจุดเดิมนะครับผม มีไหม มีตรงไหนปะ เฮ้ย โอเค ได้เป็นสีเขียว เดี๋ยวดิ ได้ฟองนี้มาใช่ไหม โอเค ไป ไป ไปทุกคน เอ้า เฮ้ย มันเกิดจุดเดิม ไม่ได้ไงได้แล้ว ตอนนี้ผมเหลืออีก หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้า ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย มันเกิดจุดเดิมจริงๆด้วยทุกคน คือมันจะเกิดจุดเดิมซ้ำๆ เฮ้ย ปึ๊บ สีเขียวอีกแล้ว ซ้ำไหมนะ ตรงนี้คือซ้ำละ อันเนี้ยซ้ำแล้วนะ เดี๋ยวซิ เดี๋ยวซิ มีไหม มันเกิดจุดเดิมซ้ำๆนะครับทุกคน เดี๋ยวก่อน บางคนก็ว่ายวนๆอยู่ที่เดิมนะเนี่ย มีตรงไหนไหม แล้วที่ผสมไข่อยู่ตรงนู้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองไปดูนะ เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ว่าทำไมมันมีแต่สีเขียวทุกคน สีฟ้าสีเหลืองไม่มีเหรอ ใช่ไหม มันมีแต่สีเขียวใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองผสมไข่ตรงนี้ผมให้เป็นสีฟ้า เอ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยทุกคนไข่เต็มไปหมดเลย ดูดิ อ๋อ มันมีแต่สีเขียวทุกคนใช่ไหม สีฟ้ากับสีไอ้นี่ไม่มีเนาะ เราคงต้องเอาไปอัพเอาทุกคน คือเราก็เอาสีเขียวที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ย คือมันดูท่าแล้วน่าจะ drop แต่สีเขียวนะครับ แล้วก็เอามาอัพเป็นสีฟ้า อัพเป็นสีฟ้าเสร็จแล้วปั๊บ เราก็อัพมาเป็น โอ้ยังไม่พอ อีก2ฟองนะครับ ไป มันก็จะมีภารกิจด้วยนะครับผม มันมีภารกิจเก็บไข่มุกให้ครบ5ฟองด้วยนะ เอ้ย 5 อะไร 5ฟองละ ยังมีไข่มุกวันนี้ด้วยทุกคน เอ้ย เออ เออ อ้า ขึ้นไงเนี่ย เออ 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 โอเค ไข่มุกนะครับผม อันนี้ไม่ได้เหรอ อ๋อ อันนี้มันเอาไว้แต่งแมปเหรอ เดี๋ยวกัน มีอันไหนไหม เก็บไข่มุก ไข่มุก น่าจะหมดแล้วมั้งครับทุกคน ผมเก็บหมดแล้วมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ น่าจะเก็บหมดแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวผมจะ ไปดูนะครับผมว่า ตอนนี้เราได้สีไข่เขียวมาเยอะแล้ว ก็คือไข่ที่มัน drop มันจะมีแต่ไข่สีเขียวนะครับ แต่เราจะต้องไปอัพเป็นสีฟ้า แล้วก็ไปอัพเป็นสีเหลืองเอาเองเนาะ ก็ถือว่าให้เยอะพอสมควรเลยนะครับผม ให้เยอะมาก ถ้าสมมติว่ามันให้สีฟ้าด้วยให้สีเหลืองด้วย ก็คงจะดีเกินนะครับ ก็คงจะได้ของฟรีกันยกเซิร์ฟอะไรเงี้ย แต่นี่มันให้แค่สีเขียวนะครับผม มาดูกัน กดใช้นะครับผม 1 2 3 4 5 6 6 7 กดรวมไข่ ปุ๊บ โอเคได้มาแล้วไหนดูสิ ขาดอีก3ฟองนะครับผม นี่เอามีกดรับภารกิจนะ รวบรวมไข่น้ำ แล้วก็ผสมไข่น้ำฝึกหัด แล้วก็ อะไรนะทุกคน การไล่ล่าอัญมณี ก็คือการไล่ล่า ไข่มุกนั่นเองนะครับผม โอเคสิ อันนี้ไปถึงไหนละ เหลืออีก2ฟองครับทุกคน ปึ๊บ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  โอเค ไข่เขียวเยอะมากอะทุกคนเดียวคือไข่เขียวเยอะมาก ถึงไหนเนี่ย 3เหรอ เราขาดไข่ฟ้าให้อีกอันเดียวนะครับผม อันนี้ไม่พอ โอเค เนี่ยทุกคนดูนะครับ เนี่ยดูนะ อ้าว นี่ไม่มี อะไรครับเนี่ย ตอนมีไม่ได้อัด ตอนอัดก็ไม่มีเนาะ แป๊บนึงนะครับทุกคน ไข่มุกอะเดี๋ยวก่อน ไข่มุก ไข่มุกอยู่ไหน อยู่ไหน ไข่มุก ตอนนี้มันเป็นเวลาบ่าย3โมงนะครับผม ซึ่งมันเป็นบ่าย3โมง50กว่าแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะ4โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองวาร์ปไปกับจุดเดิมนะครับผมตรงนี้นะ ใช่ครับทุกคน นี่ไง อย่างที่ผมบอก ต่อจากธาตุน้ำเป็นธาตุไฟฟ้านะครับ นี่ไง ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งก็จะกลายเป็นอีกธาตุหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกเลย นี่ครับผม มันเปลี่ยนเป็นธาตุไฟฟ้าแล้วเนาะ ธาตุไฟฟ้ามีทั้งหมด เนี่ยผมว่ายังไงก็ถึงทุกคน ถ้ามันพวกนี้นะ ก็คือเนี่ยมันจะมีภารกิจอันนี้ทุกคน มีภารกิจอันนี้ นี่ภารกิจอันนี้ ภารกิจอันไหนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่เนี่ย นี่ว่าภารกิจนี้ ผู้ชนะการฟักตัว จบการแข่งขัน เพื่อรับรางวัลสวมใส่ได้ เนี่ยทุกคนเนี่ย ก็คือจะต้องช่วยเหลือกันนะครับทุกคน การที่ ก็คือไอ้เมื่อกี้แหละ ไอ้ที่เราไปเก็บไข่เยอะๆเมื่อกี้ในธาตุน้ำนะครับผม มันจะสะสมตรงนี้นะ แต่อันนี้เป็นของธาตุไฟฟ้าผมก็จะสะสมเป็นธาตุไฟฟ้า ก็คือถ้าหมดวันนี้ไปอ่ะ มันไปอยู่ที่ธาตุอะไรแล้วธาตุนั้นยอดมันถึงนะทุกคนก็คือนั่นแหละ โอเค ผมว่ายังไงก็ยอดถึงอยู่แล้วเนี่ย 6 ล้านนะ ไปเล่นกันต่อทุกคน เข้าประตูตรงนี้ไปนะครับผม หรือว่า กดเอาตรงจริงๆตรงนี้ก็ได้ แต่ผมยังไม่ปลดล็อกเลย ตอนนี้ธาตุสายฟ้าผมยังไม่ปลดล็อกนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูธาตุสายฟ้าก่อนนะไม่เป็นไรหรอกมันเหลือเวลาต้องเป็นชั่วโมง ถ้าทุกคนขาดธาตุไหนทุกคนก็รอชั่วโมงหนึ่งนะ ทุกคนก็รอชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะรีไปเรื่อยๆเรียงไปเลยทุกคนมันก็จะรีไปตามเรียงนั่นแหละ แต่ map ไฟฟ้าไปทางไหนทุกคน โหแล้วทุกคนมาดูนี่พอมาดูตรงนี้ ตรงนี้คือของเติมนะครับผมของเติมแล้วก็มีของอัพด้วยเนาะของเอาของฟรีไปอัพเกรดได้เป็นลำโพงอย่างเงี้ยดูดิเหมารวม 20,000 Robux นะโห แต่เราเป็นสายฟรีอยู่แล้วครับ เฮ้ย นี่ไงทุกคนอันนี้ของ map อะไรอะ ฮะ เดี๋ยวกัน อันนี้ของ map สายฟ้าเหรออ๋อใช่เอ้าทำไม map สายฟ้าตรงนี้ ผมอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ map สายฟ้ายังไม่ปลดล็อกเลย เอ้าเฮ้ย เต็มเลย เฮ้ยแต่ตรงนี้มันไม่ใช่ map สายฟ้านะครับทุกคน คือมันอยู่ในใกล้เคียงกันแหละแต่มันไม่ใช่ map สายฟ้า ก็ได้เหรอ เอาได้เฉยเลย แต่เราก็ต้องไปหา map สายฟ้าอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่ไปหาเราก็จะเอาไข่เขียวไปอัพเป็นไข่ฟ้าแล้วก็เอาไข่ฟ้าไปอัพเป็นไข่เหลืองไม่ได้เนาะ เพราะว่าแถวนี้มีเต็มเลยทุกคนดูดิ สงสัยบริเวณใกล้เคียงมันก็คงจะนับนะครับทุกคนปกติเต็มเลย แหมแต่มันมาเสียเวลาตรงแอนิเมชันเลยทุกคนแต่จริงๆก็ดีแล้วแหละจะได้ไม่แย่งกันเยอะๆนะครับ อ้าวนี่ไงเจอแล้ว อ๋อมันใช่เลยทุกคนมันอยู่ใกล้กันนี่หว่าไม่น่าละมันถึงมาเกิดตรงนี้ได้ โอเคก่อนแล้วก็เก็บไข่ไปต่อนะครับ นี่ไง ที่วาร์ปสายฟ้ามันนี่ครับผมที่วาร์ปสายฟ้ามันได้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไล่เก็บไข่ไปเรื่อยๆ นี่ โอเค ไข่ที่ drop มาจะมีแต่ไข่สีเขียวนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปอัพเป็นสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองเองเนาะ ถือว่าเยอะมากเลยไข่สีเขียวเนี่ย ดูดิแล้วมันก็เกิดจุดเดิมซ้ำๆด้วยนะครับเนี่ยเราลองเดินวนซ้ำๆก็ได้ เดี๋ยวมันก็มาอีกนะครับ นี่ไงมาแล้ว โหเนี่ยแล้วมันเกิดพร้อมกันด้วยนะครับเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีตรงไหนไหม เดี๋ยวผมจะลองลงไปข้างล่างนะครับตรงนี้ ปล่อยไปแล้วเดี๋ยวเราจะลองลงไปข้างล่างกัน โว้ว เราสามารถเดินทางอ๋อมันเป็นสลิงนะทุกคนมันเป็นสลิงขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ได้ มันก็เร็วอยู่นะ อ้าวโดนแย่ง โดนตัดหน้าเฉยทุกคน โอเคเราจะลงไปข้างล่างนะครับ เอ้าเฮ้ยผมลงลงไปข้างล่างไม่ได้ ไม่ลงทางสลิงได้ไหม ขอลงทางอื่น ลงทางสลิงแล้วมันดูแปลกๆโอเค อันนี้กินได้ไหมได้ สีเขียว แล้วเราต้องไปผสมตรงไหนตรงนั้นเหรอ ระวังสลิงนะครับทุกคน สลิงมันไปมั่วตัวตอนนี้ ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะลองเอาไข่ไปผสมนะครับ ตอนนี้ผมได้ไข่สีเขียวมาเยอะแหละเดี๋ยวกันนะกัน ไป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  พอยังเอ่ยอยู่สิ พอยัง พอยัง ปึ๊บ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  ปึ๊บโอเคอัพเป็นสีฟ้ามา ตึม โอเคทุกคนผมก็ไม่ต้องไปเล่นแล้วนะ คือแบบใครที่เหนื่อยเล่นในแต่ละ map แบบผมบอกเลยนะ ก็เหนื่อยจริงนะทุกคน คือมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ว่ามันแบบมันเกลือความเกลือของมันทำให้เราได้ยากนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือทาง Roblox เขามาช่วยเราแล้วนะ เราก็ต้องขอขอบคุณทาง Roblox นะครับผม คืออารมณ์แบบทาง Roblox หรือว่าทาง GM เนี่ย คงอยากจะแจกของฟรีจริงๆอะครับ ถึงได้แบบทำให้มันง่ายขึ้นเนาะ ส่วน The Hunt Mega Station ผมว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ The Hunt Mega Station มันยากจริงนะครับอันนั้นนะ แต่ว่าอันนี้เหมือน GM เขาจะช่วยเรานะครับ เออ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เข้าท่าอยู่นะ แต่เอาจริงๆก็เหมาะสมนะครับทุกคน เพราะว่าเขาให้เวลาน้อยเกินเขาให้เวลาเราแค่10วันนะครับทุกคน วันละ quest เนี่ยก็ไม่ไหวนะ แล้วก็ความเกลือแต่ละคนด้วยนะครับ เนี่ยคือถ้าเราทำแบบนี้มันดีมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเนี่ยวันนี้เราต้องรีบเก็บนะครับทุกคน เนี่ย คือเราก็ไม่ต้องไปเล่นใน map พวกนั้นละ แล้วก็มาเก็บตามนี้เลยครับ ไหนดูซิ มีตรงไหนอีกเนี่ย ไหนอะหมดยัง ยังไม่หมดหรอ ยังไม่ครบชั่วโมงเลย อันนั้นไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวผมหาแป๊บนะครับทุกคน มัน drop อยู่แถวไหนบ้างเนี่ย มันจะ drop อยู่ข้างบนนะครับผม ข้างล่างนี่มีไหมเอ้ยนี่ไง โอ้ ตรงนี้ก็มีนะทุกคน นี่ตรงนี้เลย เก็บโชว์เลย เก็บโชว์ทุกคนเลยเป็นไงล่ะ ข้างล่างนี่มีไหม เฮ้ยยังไง มีเต็มเลยทุกคน ข้างล่างนี่ก็มีนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยมันมีแต่สีเขียวนะครับผม ไม่มีสีอื่นเนาะ แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสีเหลืองเอา ปึ๊บ แต่ผมว่าข้างบนน่าจะเยอะกว่านะ ถ้าคนที่แบบไม่รู้เนาะ ลงมาเก็บข้างล่างกันนะ ไม่ได้ไง โอเคเราก็เก็บไปเรื่อยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะผมนี่ผมเก็บมาหลายฟองนะ คือทุกคนไม่ต้องเก็บมาให้มันพอดีได้ทุกคนเก็บมาเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการทำภารกิจไอ้นั่นนะไอ้1 ล้านนะครับทุกคนไอ้อะไรเท่าไหร่นะไอ้10 ล้าน เออ ในการทำภารกิจ10 ล้านนะครับผม ก็คือมันจะนับทุกๆฟองที่เราเก็บนะ ทุกๆฟองที่เราเก็บอ่ะ มันจะนับเป็นนั่นแหละ ถ้าเราเก็บครบเสร็จ ถ้าคือเพื่อคือถ้าทุกคนรวมกันอ่ะ เก็บครบ10 ล้านฟองอ่ะ ในทุกๆธาตุอ่ะนะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่า คือเราก็ไม่แน่ใจแล้วว่าหมดวันนี้ไปอ่ะ มันจะไปหยุดที่ธาตุไหน แต่ถ้าธาตุนั้นที่มันหยุดอ่ะ เป็นธาตุที่มันแบบว่ามีคนเก็บครบ10 ล้านฟองอ่ะนะ เราก็จะได้ของรางวัล ชิ้นสุดท้ายของทาง The Hatch นะครับผม The Hatch นะ มา รวมไข่ทุกคนปึ๊บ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  เนี่ยผมได้เยอะมากตอนเนี้ย คือแบบถ้าทุกคนไปเล่น map ที่มันเป็นภารกิจใช่ไหมทุกคนคงไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกผมบอกเลย แต่ว่าเนี่ยทุกคนดูดิเห็นไหมได้เยอะมากนะทุกคนนะ เนี่ย คือแบบเยอะมากอะทุกคนดิ แล้วมันก็เก็บได้เรื่อยๆแบบมันให้เวลาต้องชั่วโมงหนึ่งอะ คือแบบยาวๆทุกคน ขาดฟองหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ออกไปเก็บมา นี่ข้างล่างข้างล่างกับทุกคนเต็มเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่มันก็ต้องแย่งกันนะครับเนี่ยมันจะแย่งกันเก็บ ถ้าทุกคนขี้เกียจเดินไปมาทุกคนจะยืนอยู่เฉยๆก็ได้นะมันจะเกิดที่เดิมซ้ำๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย ถ้าคนเข้ามาแย่งเราเก็บเราก็จะเก็บไม่ได้นะ เรียกได้ว่ามันก็แบบเหมือนเราไปตัดหน้าเขาอะ โอ้โหอุตส่าห์วิ่งมาเอานายมาเอาของเราไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดูปึ๊บเรียบร้อยไหม เขาเอาตัดหน้าผมนะทุกคน อึ๊บอึ๊บอึ๊บเนี่ยเราตัดหน้าเขา ตัดมาตัดกลับอะไรเงี้ย ต่อไปผมเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูข้างบนเนาะ มาแลกต่อครับผม ยาวๆคือแบบง่ายๆทุกคนอารมณ์เหมือน GM อยากแจกอะ อารมณ์เหมือนแบบของฟรีมันแบบ คือแบบว่าถ้าเป็น The Hatch ไม่ใช่ใช่ป่ะอันนั้นคือแบบยากมากคือเราต้องเล่นจริงๆไม่เล่นก็ไม่ได้ทุกคนแต่ว่าไอ The Hatch เนี่ยเหมือน GM อยากจะแจกนะ คือแบบอำนวยความสะดวกให้เราเลยอะเอาไข่มาแจกล้นเซิร์ฟเลยอย่างเงี้ย คือแบบอารมณ์แบบแจกของฟรีอะ เดี๋ยวสินี่ทุกคนมีกดรับภารกิจผม นักรวบรวมไข่พลังงาน นักรวบรวมพลังงานเชี่ยวชาญในระดับเชี่ยวชาญแล้วด้วยนะ ตอนนี้ผมขาดไข่สีฟ้าหนึ่งและไข่สีเหลืองหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาไข่สีเหลืองทองนะครับผมปึ๊บ เรียบร้อย เรื่อยๆทุกคนเรื่อยๆเอ้ยกดรับภารกิจ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย รับภารกิจรับภารกิจ โอเคครบแล้วทุกคนเฮ้ย นี่ผมไม่ได้ไปเล่นเลยนะ ผมไม่ได้ไปเล่นสัก map หนึ่งเลยนะทุกคนไม่ได้เล่นสัก map หนึ่งครบแล้วอ่ะเอาดิ ฟักไข่เลย เฮ้ยอย่ามาขัดจังหวะคนจะฟักไข่ ก็คือผมได้ของรางวัลนี้มาโดยที่ คือเราได้ของรางวัลชิ้นนี้มาโดยที่ไม่ได้ไปเล่นสัก map หนึ่งเลยนะทุกคนนะเราอยู่แต่ใน map The Hatch นี่แหละ นี่ไงปึ๊บ นี่ทุกคนผมไม่ได้เล่นสัก map หนึ่งเลยนะ ผมอยู่ในเนี้ยอยู่ใน map The Hatch เนี่ยแล้วก็ ไล่เก็บไข่ไปเรื่อยๆสะสมสะสมจนครบอ่ะ แถมผมว่าดวงดีกว่าไปเล่นใน map นี้นะ ถึงดวงไม่ดีก็มันก็ง่ายๆทุกคนเพราะว่ามันเกิดเยอะหมดเดี๋ยวเรากดตกลงไปนะครับ จากนั้นเราก็เอาไข่ไปฟักเนาะไหนสิ โห ชิวๆทุกคน อารมณ์แบบ GM อยากแจกอะ ใช่ไหมทุกคน นักพัฒนาหรือว่า GM หรือว่าของทาง Roblox อะไรเนี่ยเขาอยากจะแจกใช่ไหมครับทุกคน กดรัวๆนะครับผม ปึ๊บ โอ้โหขอบคุณทาง Roblox มากเลยนะ อารมณ์แบบพี่แกอยากแจกอะ ได้แล้วโอ้โห นี่ ขอกรี๊ดได้ไหม แต่เอาจริงๆของฟรีชิ้นนี้ถือว่าผมได้มาแบบง่ายแบบง่ายแบบ ยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปาก ครับผม คือมันง่ายแบบง่ายเกินอะ ก็คือเราไม่ต้องไปเล่น map อื่นเลยทุกคนเราก็อยู่ใน map ใน Hatch นั่นแหละไล่เก็บไข่ไปเรื่อยๆอะ ชิวๆเลย ถึงเราแล้วก็เหมือนกับว่าไข่หายไปหมดแล้ว อ๋อ ไม่มีแล้วครับทุกคน เหมือนกับว่าพอเราได้แล้วมันก็หมดแล้วนะ เนี่ย ไม่มีแล้วอะ โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ คือแบบเดี๋ยวผมจะไปเล่นเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมจะไม่เล่น map ให้ดูแล้วผมนะ ผมจะไม่มาเล่น map ให้ดูแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้คือมันเป็นง่ายแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือไล่เก็บไปทั่วๆ ชั่วโมงต่อไปครับผม ชั่วโมงต่อไป ชั่วโมงต่อไปก็คือชั่วโมงของทะเลทรายนะ เนี่ย เวลาผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปไล่เก็บอันนี้ต่อ ชั่วโมงต่อไปก็ไปไล่เก็บอันนี้ต่อ ชั่วโมงต่อไปก็ไปไล่เก็บอันนี้ต่อ เนี่ยก็คือ เนี่ย โหทุกคนมันได้ง่ายมากโหถ้ากับว่าของรางวัลทั้ง10ชิ้นน่ะ ผมก็คงจะได้หมดเลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนได้ของฟรีกันนะ คือมันแบบมันง่ายมากจริงๆทุกคน ทุกคนไม่ต้องไปเล่นตาม map แล้วอะอยู่ใน map The Hatch ทุกคนก็ได้แล้ว ผมมองว่าทุกคนจะได้ครบทั้ง10อย่างนะครับผม ทั้ง10ภารกิจทุกคนต้องเสร็จหมดแน่ แล้วก็รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่ที่ให้ครบ1ล้าน เอ้ย10ล้านอะรับรองว่าเราต้องได้แน่ทุกคน คลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ ตอนนี้นะผม ตอนนี้มันเป็นชั่วโมงของไฟฟ้าพลังงานเนาะ ชั่วโมงต่อไปจะเป็นชั่วโมงของนาฬิกาทรายเวลานะผม นี่ผมเราได้มาแล้ว คือแบบ เฮ้ย คือแบบก็ดู เฮ้ย คือแบบมันเป็นของฟรีที่แบบไม่ธรรมดาเลยนะทุกคนนะ แต่ผมได้มาแบบง่ายๆเลยอะคือได้มาแบบง่ายเกินอะ คือแบบจะพูดยังไงดีอะคือพูดแบบว่า GM อยากแจกจริงๆนะครับผมเนี่ยดูดิ คือแบบดูของที่ผมได้มาเนี่ยปีกทุกคนดู เนี่ย คือแบบปีกที่มันผมว่ามันสวยกว่าของ The Hunt Mega Edition อีกมั้ง แล้วมันได้ง่ายกว่าด้วย คือมันได้ง่ายกว่าเป็นแบบ10กว่าเท่าเลยนะทุกคนดูดิ คือแบบ โห ขอบคุณ Roblox ทุกคน คือแบบไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้ว ต้องขอบคุณ Roblox อะ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่ทันแล้วนะ เนี่ย ผมคงคิดว่าผมคงได้ของแค่5ชิ้นแล้วแหละ แต่ดูทรงอ่ะ ผมมีทรงที่จะได้10ชิ้นอยู่ทุกคน เพราะว่า GM มาทำอะไรเงี้ย โหแบบสบายเลยอย่างงี้ ทีนี้ใครก็ได้อ่ะ จากที่ว่ามันจะเป็นของแรอ่ะ มันจะไม่เป็นของแรนะครับทุกคน เท่ากับว่า GM ทำอย่างเงี้ย ก็คือได้ทุกคนเลย เท่ากับว่ามันก็จะไม่ใช่ของแรแล้ว แต่ก็ถือแบบง่ายเกิน คลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ